สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ก็เช่นเคยครับ วันนี้เราก็ มาพบปะสังสรรค์กับนายช่าง เรามาดูกันครับว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงความเป็นมาเป็นไปหรือว่าสิ่งที่เราร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้เรามาดูครับว่า ในร้านนายช่างที่เราพูดถึงว่า 1. มวลสารเด่น วัตถุมงคลไม่แพ้ใคร และที่สำคัญนะครับนายช่างทำวัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง รังสรรค์ด้วยความศรัทธาและหัวใจของนายช่าง อันดับแรกเราก็มาสวัสดีนายช่างอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายช่างสวัสดีครับ แนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้ว ที่หนึ่งอย่างที่ผมจะบอกว่า จากประสบการณ์ 20 ปีของ การคำนวณโหราศาสตร์ของผมเนี่ยคนชอบถาม เสมอเลยครับนายช่าง
ครับ
อยากบูชาอยากบูชา ผมก็เอาเลย ถ้าเกิดบูชาแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยใหญ่โตมากเกินตัว มันก็ไม่งามไม่เหมาะ
ครับ
หนึ่งสิ่งที่ผมจะมาถามนายช่างก็คือ เศียรต่างๆอันนี้รังสรรค์จากนายช่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็เป็นงานร่วมกันกับจากศิลปินที่จบทางอาจารย์พ่อช่างเดี๋ยวนี้ก็คือแกจบพวกกิจกรรม
อืม ครับครับ
เราก็จะทำพวกโครงสร้างพวกนี้ขึ้นมาก่อน
อ๋อ
โครงสร้างก็จะเป็นตัวโมเดลอันนี้ก็จะเป็นงานหล่อไฟเบอร์
โมเดล ครับ
นะเพราะว่าน้ำหนักมันจะไม่หนักมากเนี่ยครับเป็นงานหล่อไฟเบอร์
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเศียรพระพิราบเนี่ยหล่อไฟเบอร์อย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
เราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาเอาไป paint
ครับ
ก็แปะทองบางจุดอันนี้อาจจะมีฝุ่นมีอะไรเกาะนะที่ไม้นั่น
อืมอืมครับ
ก็เป็นทองคำเปลวจริงแล้วก็สีสันบางอย่างที่อยู่เห็นในนี้ก็คือใช้การ
อืม
paint ด้วยมือหมด
ครับ
ครับเนี่ย
อ๋อก็คือว่า เราเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหา คนที่ชำนาญ
ถูกต้องฮะแล้วไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้ก็ต้องให้สายตรงก็คือพวกกิจกรรม
อือฮึ อืม
พวกนี้เขาจะ paint งาน paint อะไรได้พวกนี้มันก็จะเกิดรังสรรค์งานขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ
ก็ ข้อแรกที่ผมจะบอกว่าทำไมต้องอยากให้เห็นสิ่งนี้เพราะว่าบางครั้งสมัยนี้ยุคสมัยเปลี่ยนพอสมควรเนาะถ้าเกิดเราอะศรัทธาแต่เราไม่ได้เป็นแบบ
ครับ
สายครอบครู
ใช่มันใหญ่
ใหญ่เกินไป
มันต้องใช้พื้นที่เป็นห้องไงเก็บเสียง
ใช่ครับ อันเนี้ย ผมเชื่อว่า จิตศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ใช่
สามารถบูชาไปไว้ที่บ้านของทุกท่านได้เลย
ได้
และก็มีไซส์เล็กด้วยนะครับไซส์เล็กไซส์เล็ก
ไซส์เล็กเนี่ยอีกหน่อยไซส์คอนโด เนี่
<laughs> ผมชอบอันนี้มากครับ
ยไซส์คอนโด
ครับ
อีกหน่อยเราจะทำให้ครบหมดเลยแล้วก็จะมีตู้
อ่า
ให้ใส่ นะติดตามเนี่ยก็คือผมกำลังรวบรวมสรุปแบบทั้งหมดออกแบบแล้วก็ให้คนได้ก็ติดตามทางเนี่ยแหละครับ
เนาะ อืม ช่องทางเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ว่าติดตามที่ร้านอู่ทองยังไงไม่ต้องห่วง
ช่องทาง นะ ได้แล้วก็ติดตามทางโหรวิศวะอันนี้ก็ได้ครับผมเนี่ย
ขอบคุณมากครับเนี่ยครับไซส์น่ารัก
เนี่ย
ก็ราคาย่อมเยาเนาะ
ครับผมจับต้องได้
จับต้องได้
ด้วยความศรัทธา อันนี้จะเป็นโลหะ
<laughs>
แล้วไปเพ้น
นะครับอันนี้เป็นอะไรครับนายช่าง
อันนี้เป็น เนื้อพื้นฐานเนี่ยก็คือเป็นเนื้อไฟเบอร์
อื
หล่อแล้วก็มา paint อีกทีเพราะว่าถ้าเศียรใหญ่เงี้ยถ้าหล่อด้วยโลหะมันจะหนัก
ม
การขนย้ายมันจะลำบาก
อ๋อครับแต่ถ้าเกิดนั่นแหละ คุณศรัทธาทำได้เหมือนกัน
ทำได้ฮะคอร์สมันก็จะเพิ่มไปตามอัตราส่วนคุณจะสั่งเฉพาะของคุณก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
เนาะผมว่า ความศรัทธาเนี่ยอยู่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกังวลผมแอบถามนายช่างว่า ชุดนี้ครับนายช่าง ราคาย่อมเยานี่ประมาณเท่าไหร่
ชุดนี้ก็คือที่ผมทำแล้วให้คนบูชาอยู่มันก็จะอยู่ประมาณ
อืม
35,000
อืมครับครับ
เนี่ยประมาณ 35,000เนี่ยครับเนี่ยชุดเนี้ย
เฉพาะตัวเศียรเนาะ
เนี่ยทั้งหมดครับแล้วถ้าโต๊ะหมู่จะเอาก็มี
ครับ ว่ากัน
ใช่ครับผมก็จะมี
อืม
เป็นโต๊ะหมู่ไม้สักไม่ใช่ลงมุกอย่างนี้
อืมอืมอืม ครับครับ
ราคามันก็ซอฟที่เสาชิงช้าก็มีขายโต๊ะหมู่เล็กๆเราก็ซื้อมาได้
อืม 13เศียรเนาะในช่างของนายช่าง
ครับผม เนี่ย
แล้ว
เศียรเนี่ยที่ครบเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยครับเสร็จเนี่ย
ครับเซตนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคนชอบถามเหมือนกันว่าอาจารย์เรียงเศียรยังไงมันจะมีมาตรฐานแน่นอน
ครับ
เราไม่ต้องไป จริงๆรู้ไว้ใช่ว่าสบายไปหาดีเหมือนกันแต่มาตรฐานเนี่ย ทางพราหมณ์เขาจะเอา องค์พระพิฆเนศวรนะครับเรียกว่าเป็นองค์ปฐม
ปฐมใช่
จะบางครั้งก็เอาไว้ข้างหน้าอย่างนี้หรือว่าไว้ตรงกลางคือจะต้องเด่นนั่นเองแล้วก็เรียงตามลำดับก็คือพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมที่ขาดไม่ได้เลยนั่นเอง ส่วนคุณจะไป เขาเรียกว่าคุณศรัทธาอะไรเนาะบางคนสายเต้นรำสายร้องรำทำเพลงก็พิเศษหน่อย
ใช่ อยากขยับอะไรออกขึ้นมาหน้าหลังอะไรก็ผมว่ามันไม่มีอะไรผิดอะนะ
<laughs> ไม่มีผิดหรอกครับใจ
ลองถาม ใจ
หัวใจเป็นที่ตั้ง
ครับ
ก็หนึ่งอย่างที่เรา ผมชอบด้วยเหตุผลหลายอย่าง
ครับ
ความประณีตแล้วก็มาดูว่า อันนี้คือสิ่งเล็กๆของร้านนายช่างเราอยากให้เห็นว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อันดับแรก ถ้าเกิดคนชอบ กำไร
อ๋อกำไรผม
ความเป็นมงคล
มีหลากหลายกำไรเป็นมงคล
เนาะเอาอันดับแรกคือ
เป็น
ที่ขาดไม่ได้เลย องค์พระพิฆเนศวรนายช่าง
เนี่ยพระพิฆเนศ
ให้ เนี่ยครับ
ก็มันจอยมันจะเป็นการง้างเป็นคานงัดแต่สมัยก่อนก็สามารถค้างแล้วมันสามารถงัดแล้วใส่ได้เลยเนี่ย
ครับ ไหนลองดูนายช่าง
มันเนี่ย
ทุกคนจะตกใจว่านี่คือฝีมือนายช่างเอง
ใช่ครับ เป็นงานรูปแบบดีไซน์ใหม่แต่ยังมีความศรัทธาและความเชื่ออยู่
แอบ อืม อืม
ถ้าเกิดเราทำอะไรให้มันใส่งานแล้วรู้สึกมันสะดวกสบาย
ครับ
การใช้งานคล่องคนก็อยากจะหยิบใช้สอยไซส์ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของคน
อันเนี้ย อ๋อครับครับ
อันนี้คือไซส์ใหญ่ข้อมือใหญ่ผู้ชายคนใหญ่
นะครับสวย
ข้อมือเล็กเราก็จะไซส์เล็กแล้วก็มีอย่างอื่นครับ
ถ้าสายองค์พระพิฆเนศ
ใช่
มีสายอะไรอีกบ้างนายช่างขอดูหน่อย
มีครับมี พญานาคอย่างเงี้ยครับสายพญานาคพ่อ
อันนี้สายองค์นาคาเนาะ
องค์นาคาเป็นเนี่ยยอดมงกุฎอย่างนี้ก็มี
นี่ครับ
แล้วก็จะเป็นงานแบบเรียบง่ายเนี่ยนะครับเป็นแบบง้างอันนั้นแบบเป็นกำไรเปิดปิดได้เนี่ย
เดี๋ยวให้ช่างใส่ให้ดูดีกว่า
อันนี้ต้องเปิดออกเนี่ยถ้าเป็นเนี่ย
นะครับ
อันนี้ก็เป็นรูปแบบดีไซน์ของผมก็คือพญานาคหูไว้โพ ไว้วันหลังถ้ามีโอกาส
จดลิขสิทธิ์ยัง
จดแล้วครับ
จดแล้วเนาะ
เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นหูไว้โพมันมีเรื่องราว
อ๋อ เดี๋ยววันหลังเราจะมาสัมภาษณ์นายช่าง
เนี่ย เพราะพญานาคที่เขาทำมาในอดีตแต่มันไม่ได้มีอะไรผิดถูกนะแต่เพียงแต่ว่า
ครับเรื่องเล่าสืบสานกันมา
เรื่องเล่าแต่บางทีคนยุคนี้เวลาเขามาใส่เนี่ยเขาไม่สะดวกสบาย คือด้วยเสียนของท่านด้วยหงอนของท่านแต่อันนี้ด้วยหงอนและเสียนของท่านเนี่ยมันจะเก็บรูปแบบเนี่ย
เกี่ยว ให้นายช่างใส่ดู
ครับ
ง่ายนะครับ
ครับเนี่ยง้างออกเฉยๆครับเนี่ยง้างอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ เนี่ย
สวยเนาะแต่จริงๆอ่ะ จะสีสันอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้เช่นกัน
ได้ก็เนี่ยครับฝังพลอยสีฝังอะไรเงี้ยได้หมดมันก็ได้
ให้ใส่ไงนายช่างใส่ให้ดูหน่อยเดี๋ยวนะใส่ซ้อนได้ไหมครับนายช่าง
ได้ครับได้
คือ
อันนี้เปิดอย่างนี้
เราต้องรู้นะผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดใส่แล้วขนลุกเลยครับ
ครับ
เราต้องรู้ว่า
จะใส่ขึ้นไปบนเนี้ย
นิดนึงนะครับ โหราศาสตร์เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับว่า
อาจารย์ จับไว้เดี๋ยวผม
ด้วยถ้าเกิดดาวเราอะครับ ดาวเสาร์ดีที่ผมชอบสอนคนน่ะเสาร์ดีเราต้องเอาคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลมาสวมใส่
ครับ ใช่
ดาวเสาร์คือท่อนแขน
อันนี้ข้อมืออาจารย์จะใหญ่นิดนึง
เนาะดูเนาะเนี่ยครับนายช่างขนลุกนายช่างแอบแตะอ่างผมหรือเปล่าครับ
เปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับจริงๆขนลุกเพราะว่า ผมเป็นนายช่างรู้เสมอว่า วัตถุมงคลนะครับ มวลสารระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่ที่เราถูกต้องอ่ะ
อุ่นใจก่อนอุ่นใจเอาอุ่นใจก่อน สวดมนต์ก็ไม่เป็น
ใช่
ครูบาอาจารย์ก็ไม่มี มวลสารพูดไปผมยังขนลุกเลยครับ
มวลสารที่เราใส่ที่ได้รับจากครูบาอาจารย์มามอบหมายให้เรามาทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ สร้างสมประสบการณ์ทั้งมวลสารทั้งองค์ความรู้ต่างจะรวมมาในวัตถุมงคลของนายช่าง
ครับ ครับ ใช่
แล้วที่ผมบอกเสมอว่า ท่อนแขนเนี่ย เป็นดาวเสาร์
อืม
นะครับโหราศาสตร์กำหนดไปเลยเพราะกระดูกเนื้อแท้ของกระดูก
ครับ ครับ
เวลาเขาดูว่าเองเนี่ยอดทนพอไหมคนจีนบุคคลลุกในช่างเขาจะวัดท่อนแขน
ฮะ อ๋อครับ
วัดเป็นกระเบียดกระเบียดกระเบียดอันนี้เป๊ะเขาจะดูกระดูก ทีเนี้ยถ้าเกิดดาวเสาร์เขาดี เราควรจะหาวัตถุมงคลที่ดีมาสวมใส่
โอ้มันก็เสริมกัน
เสริมเสริมเสริม
เสริมกัน
แหม นายช่างก็ทำไว้ให้หลายคนพอได้ทุกคนไหมนายช่างชื่ออะไรบ้างดังๆ
คือมันก็มีครับแต่เราบางทีเรามีอย่าง
<laughs> เอ่ยนามแล้วเนาะ
อ๋อไม่มีปัญหาอย่างอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศกำไรที่ใส่รุ่นที่เป็นพวกนั้นก็ของผมที่ก็มี
อ๋อ เห็นทุกวันเลยอีกท่านหนึ่งอะที่นายช่าง
นะ แล้วก็สังวาน
อีกท่านหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายนายช่าง
ก็อาจารย์เฉลิมชัย
มาตรงดีมหานายช่างเนี่ยครับ
เนี่ยก็มีงานมาทำกับผมอาจารย์ก็มาเลี่ยมพวกกรอบมารังสรรค์งานของแกอะไรเงี้ยแกก็ให้มาทำครับอาจารย์
เนาะ ขนาดว่า ทั้งคู่มีชื่อเสียง
ครับ ครับ
ก็ได้นายช่างนี่แหละ
ได้แล้วก็พวกศิลปินแห่งชาติจากอาจารย์จากมหาลัยศิลปากร
อืม อืม
จากอาจารย์พวก กรมศิลป์อะไรเงี้ยก็ผมก็ได้ความนะครับผม
ครับครับแวะเวียนมาที่นี่ บางครั้งเด็กฝึกงานก็มาที่นี่แหละ
ครับผมก็ได้จบมา
ส่งมาให้นายช่าง test ความอดทน
ก็คือว่ามาเรียนรู้ในมุมมองของช่าง
อืม ครับ
เพราะเขาเรียนหลักทฤษฎีมาแล้วครับผมก็มาผลิตทำเป็นเครื่อง
ครับ
เครื่องแบบเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลของชีวิตนะครับผมนะครับ
อืม ครับสวยนะครับให้ดูใกล้ๆครับสวยมาก ผมคิดว่าเดี๋ยวให้ดูอีกเนาะเดี๋ยวให้ดูนายช่าง
ครับ ครับ
อันนี้นี่คือสายองค์นาคา
ครับ
เดี๋ยวขอสายพ่อปู่เมื่อกี้เราให้นี่พ่อปู่
นี่ผมฟูเลย
นะครับพ่อปู่ฤาษี สวย
ก็เหมือนกันหลักการทำงานกันใส่ก็เหมือนกันครับ
นายช่าง อันนี้สวยแล้วแต่ผมไม่อยากให้ช้ำอย่างเงี้ย บางคนเป็นไฮโซจ๋าอะไรเงี้ย มันดำๆไม่ชอบ
อ๋อก็เนื้อเงินก็ขัดล้างได้
สิทธิ์ของคุณเลย
สิทธิ์ของคุณ
ทองคำก็ได้
ใช่ครับ
บริสุทธิ์แน่นอน
ทองคำกันเลย
เอาไปชั่งเลย
ได้ก็ว่ากันไปตามนั้นไม่มีปัญหา
แล้วก็ งานเนี่ยครับ
เป็นนี่ท้าวเวส
อันนี้สาย ท้าวเวสสุวรรณ
นี่วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีปลุกเสกเรียบร้อย
ครับผม
เอานะ
งานรูปแบบดีไซน์
อุ่นใจแต่
ภูมิใจ
ในใจผมอะ ที่มาหานายช่างครั้งแรก ก็จะพูดให้ทุกคนฟังทีแรกมาหานายช่างอะไม่คิดจะทำท่าน พระพิฆเนศวร
ครับ
ที่คุยนายช่างไว้ว่าจะทำท่านท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
คิดคุยกันก็ถูกปากถูกคอสุดท้ายก็ไปลงพระพิฆเนศเพราะว่า โหราศาสตร์กำหนดไว้เสมอว่าถ้าเกิดเรามาสายพราหมณ์หรือว่าสายโหราศาสตร์
ครับ
ก่อนที่เราจะศรัทธาหรือศรัทธาคือทุกคนศรัทธาหมดแหละ ก่อนที่จะลงทุนอะไรทุกอย่างก่อนจะสร้างวัตถุมงคลทุกอย่างเขาต้องสร้างองค์พระพิฆเนศก่อน
เป็นปฐมฤกษ์
ต่อ ใช่เป็นปฐมต่อมาคือผมจะทำอันนี้ครับท่านท้าวเวสสุวรรณแต่ดูก่อนดูงบ
ท้าวเวสสุวรรณ
สวยครับนายช่างใช้เวลา
ครับ
รังสรรค์งานนี่นานไหม
คืองานแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาคือจริงๆงานเนี่ย ผมทำเนี่ยถามว่างานจบหรือยังหรือเสร็จหรือยัง
อือฮึ อือฮึ
ผมว่าทุกอย่างงานจบมาถ้ามันอิ่มในจุดของผม
อือฮึ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพอใจที่สุดเนี่ยนั่นคืองานจบ แต่ในมุมมองของคนอื่นหรือคนผู้บริโภคหรือคนที่ศรัทธาอาจจะเอ้ยยังมีนู่นมีนี่ต่อแต่ในมุมมองของช่างก็คือพอแล้วจบแล้ว
อืม ครับ อือฮึ อืมครับ
แล้วใครจะรังสรรค์อย่างอื่นต่อนี่คืองานจบของผมแค่นั้นเองแต่ว่ามันจะไปถูกใจคนทั้งหมด100
อ๋อ ครับ
คนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในโลกใบนี้ครับ
ไม่ได้เนาะใช่ครับพระอิฐพระปูน
ใช่ครับผมแต่ผมก็คืออิ่มในจุดของผมก็คือจบเหมือนถึงเวลาจะเกิดอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เราจะห้ามเขาไม่มาเกิดบางคนคิดวางเลิกจะผ่าท้องหรือเกิดแต่มันถึงเวลามันไม่ได้ตามนั้นเหมือนกันครับหลักการ
เออฮะ ใช่ครับ ห้ามฟ้าห้ามฝน
งานศิลปะ
แล้วก็ที่ผมชอบนี้ผมเอาที่ผมชอบแล้วจริงๆมีเยอะแยะมากมาย
ครับมันมีเยอะครับงาน
เดี๋ยวเนาะผมขอดูอันเนี้ย ที่ผม
นี่
ชอบนายช่างอธิบายให้นิดนึง
นี่ครับอันเนี้ยเป็น ที่ผมทำเนี่ยก็เป็นพระขันท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
แต่ส่วนข้างในเนี่ยมันคือตัวตะปูทั้งตัวเลยอันเนี้ยเป็นตัวหนึ่ง
ตะปูนี้ที่มาที่ไปไงที่นายช่าง
ก็คืออันเนี้ยเราอ่ะได้เมตตาจาก ท่าน จากสมเด็จวัดระฆัง
วัด ละครั้งนี่แหละ
คือเรารื้อโบสถ์ซ่อมแล้วเราก็ไปขอพีตะภูสังฆวานรที่ยึด
ครับ ใช่ครับ อืมอืม ครับ
พระอุโบสถน่ะ
อืม
แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งอ่ะ ไปถวายเพื่อให้เขาเอาเงินไปแปะทององค์พระในพระอุโบสถื
อืม อ มต่อยอด
ท่านก็เมตตาแล้วก็เราก็เอามาทำตรงนี้ให้เป็นรูปลักษณะเป็นกระบองมาเพิ่ม
ครับ
ทำให้ออกในนามของวัดจุฬามณี
อืมเอาง่ายๆใครเป็นตระกูลดาวมฤตยูโลกจิตวิญญาณ
เนี่ยครับอาจารย์เอก ครับเนี่ย ครับ เนี่ย
อันได้แก่ท่านท้าวเวสสุวรรณ พญายมราชนิรบาลอุปคุปตระกูลที่ดูดวงจากผมนี่แหละดาวมฤตยู
ครับ
ขาดไม่ได้เขาเรียกว่าอาวุธประจำกาย
ใช่
ใช้ได้ผล
ได้ผล
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีน้องบางคนเมื่อเช้านี่เองอาจารย์100 วันปีไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยอีกนั่นแหละไปไหว้มฤตยูมาก็คือไปไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณจุฬาลอดจุฬามณีถูกลอตเตอรี่มาผมก็
ครับ ครับ ครับ
โอ้โชคดีจังเลยไอเราซื้อตั้งนานไม่เคยได้เลยบุญมีบุญแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราต้องไปไหว้มา
ไหว้อยู่แล้วครับ
ไหว้มา
แต่ว่า สายสัญญาณที่ส่งให้กันมันต่างกัน
อ๋อครับ
โชคลาภเขาเป็นมฤตยูเขาไปไหว้มฤตยูเขาต้องได้
ย่านความทีถ้าเป็นเครื่องรับก็คือเขาย่านเดียวกันโอ้
ใช่ใช่ใช่ ยานเดียวกันหันหน้าไปอ้าวลูกฉันมา เป็นร้อยคนมองหาลูกตัวเองก็ลูกอยู่ไหน
ก็เลยอ๋อนี่ก็คือหลักวิทยาศาสตร์ก็เหมือนเราใช้เครื่อง
ใช่ใช่ใช่ครับ
รับส่งถูกว่าก็ต้องย่านเดียวกันถึงจะ
ใช่ใช่ ก็โทรศัพท์มาไม่อยากรับอ่ะก็ไม่อยากรับก็ไม่ใช่คลื่นเดียวกันอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะมันเป็นกฎของโหราศาสตร์และก็ โลกจิตวิญญาณที่ขาดไม่ได้มันคือโลกเป็นความเป็นจริงก็คนมันไม่ตามันเห็นกันนะ
ครับ อ่า
ถ้าเกิดเราในช่างหันหน้าไปผม มันก็ไม่เห็นกัน
ใช่ถูกต้อง
มันต้องมาเจอกัน วัตถุบุคคลบางสิ่งบางอย่าง ต้องอาศัยอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวผมชอบอันนี้อีกนี่ครับ
อันนี้เป็นสัง
ผมจริงๆจริงๆผมชอบทุกอันนะครับ <laughs> ให้นายช่างดูดีกว่า
เนี่ยอันนี้เป็นสังจริงนะอันนี้เป็นสังจริงแล้วก็เอามาเลี่ยมเกาะเพราะว่าเวลาที่อื่นเขาเลี่ยมเนี่ยมันก็ใช้ได้เดี๋ยวบางทีเขาเอากาวมาติดแล้วติดไว้ที่หัวเฉยๆ
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
บางทีสังมันจะร่วมได้แต่ของเราเนี่ยเอาขอบพวกนี้มาหุ้มไว้หมดแล้วสังมันจะเคลื่อนตัวได้นิดหน่อย
ครับ อ
มันก็เหมือนืมีชีวิตอ่ะ
ม มี เนาะ
มีเนี่ยแล้วเราก็สามารถ
มีจินตนาการมีชีวิต
เนี่ยห้อยคอได้เนี่ยครับ สังจริงแล้วก็หุ้มเลี่ยมมันก็มีเนื้อแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราก็จะใส่อะไรที่เป็นมงคลจะเป็น
อืม แล้วแต่ดวงคุณ
ได้ ได้
อยากได้เกิดวันไหนอะไรยังไง
ถูกต้องนั่นนะฝังเป็นพลอยเป็นอะไรได้ตรงยอดตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย
อืม มาที่นี่มาที่นี่
ได้มาคุยกันได้
ผมชอบด้วยเหตุผลว่า พระสังเนี่ยแปลว่าความรักความสุข
ครับ
พระสังคือตัวแทนของพระกฤษณะ พระกฤษณะท่านรวยท่านมีเสน่ห์เวลาผมเห็นจุดไหนของดวงชะตาที่เขาสามารถ แขวนหรือสามารถ เรียกว่าในระบบของร่างกายไม่ต่ำกว่าสะดือผมจะบอกว่าลองไปหาพระสังมาติดมาแขวนดูซิ บางคนเนี่ยพอได้พระสังไปได้ไปเมืองนอกเมืองนาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เราก็ไม่อยากจะระบุว่าเป็นใครมากมายแต่ว่าเขาเรียกว่า มีหัวจิตหัวใจมีความรักความสุขเกิดขึ้นจากพระสังนี่แหละครับ
ครับ
เป็นตัวแทนที่ดีแล้วก็งานที่ ประจำของนายช่างทุกวันเนี่ยชิ้นไหนบ้างครับนายช่าง
ก็คือจริงๆก็คือ
มาตรฐาน
เป็นงานมาตรฐานเนี่ยครับก็คืองานเนี่ยเลี่ยมพระ
ณปัจจุบัน ครับ
คือพระเนี่ยคุณจะมารูปแบบไหนมันเลี่ยมออกมาอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าตอนนี้มันในกระแสอยู่ก็คือเหรียญจำปี
อือฮึ อือฮึอือฮึ อื
ของวัดจุฬามณีรุ่นต่างๆเนี่ย
ม ครับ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 
เราก็จะเลี่ยมมีทั้งขัดเงา
อือฮึ
มีทั้งฉลุลายเนี่ยครับมันเป็นงานลักษณะเนี้ย
ครับ งานสวยเสร็จสรรพ
เนี่ยครับสามารถเนี่ยใส่ได้เลยรูปแบบมันก็จะมีหลากหลาย
อืม นี่ครับ จริงๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะที่นายช่างชอบเล่าให้ผมฟัง
ก็คืออันนี้มันเป็นกรอบที่เขาจับมาถ้าเกิดในวงการช่างหรือถ้าคนจะรู้ก็คือกรอบอย่างเงี้ยก็คือเลี่ยมผ่าหวายมันจะไม่มีแผ่นหลัง
อืมผ่าไว้
มันจะใส่ได้ทั้งสองด้านครับอาจารย์
อ๋อ
สองด้านมันจะเหมือนกันหมดเห็นไหมมันจะใส่ได้ทั้งสองด้านนะฮะ
สวยครับ
ครับเนี่ยแล้วก็มี
ราคาย่อมเยาเนาะนายช่าง
ราคาย่อมเยาครับจับต้องได้
จับต้องได้ครับ
ต้องมีต้องหลักร้อยครับ
สมมุตินะ หลักร้อยนะนายช่าง
มีต้องหลักร้อยเนื้อเงินก็ขยับขึ้นไปถ้าเนื้อบอลสำริดชุบทองก็อยู่ราคาหลักร้อย
อ๋อ อืม
ครับสามารถมาจับต้องคือ
มาที่นี่ที่เดียวสั่งจองได้ไหมนายช่าง
ไม่ต้องทำอะไรมา ได้ก็ส่งเหรียญมาก็ได้
อืม
ส่งเหรียญมาที่ร้านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ติดต่อกันทางไลน์แอดไลน์อะไรครับได้หมดเลยเมื่อคุณไม่สะดวกแล้วถึงเวลาเราก็จัดส่งไปให้จะเรียกแบบไหนเข้ามาในไลน์แอดร้านมันก็มีดูได้งานผมนี่หลักเรื่องอะไร
อืมอืม เนาะ อืม อืม ปลอดภัยแน่นอนครับแต่นี่อลังการงานสร้าง
ครับผม อันนี้ก็เป็นพวกสายพระกิ่ง
ครับ
ที่จะเลี่ยมให้มันดูเป็นงานแบบดีไซน์กึ่งผสมผสานระหว่างจิวเวลรี่
โอ้โห ครับ
กับงานร่วมสมัยลงไปฮะเนี่ย
สามารถใส่เพชรใส่พลอยได้เลยเนาะสมมุตินายช่างเนี่ยผมเห็นเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
พระกิ่งผมนำพระกิ่งมาอันเนี้ยเท่าไหร่นายช่าง
คือถ้าเป็นเนื้อเงินอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะอยู่หลักพัน
อืม อืมโอ้โห
เนี่ย 7-8,000 บาทก็เลี่ยมได้
นี่ สวยขนาดนี้ทำไม
ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นเนื้อบอลมันก็ซอฟต์ลงได้อีก
ว่าไป อืม
ท่านอันนี้ขบวนการหมายว่าถ้ามีถึงแล้วคุณใส่ได้เลย
อืมอืม
แต่ถ้าคุณมาสร้างใหม่ทำงานใหม่มันก็ต้องว่ากันเพราะว่าด้วยขนาดของคุณมันไม่ใช่สเปคนี้องค์มันใหญ่หรือองค์มันเล็กเกินไป
ว่ากัน อ๋อ อืมอืม อืม
แต่ถ้าทุกอย่างผมมีอยู่แล้วทำงานอยู่มันมีอยู่ราคาทุกอย่างมันก็จะอยู่ในขบวนการผลิตมันก็จะจับต้องได้
อ๋อมันเหมือนกับที่สร้างมาแล้วแต่สร้างมาแล้วหมายถึงว่าไม่ได้หล่อนะคือแกะเรียบร้อย
ถูกต้องครับ ทำมือทุกอย่างงานมือหมดเนี่ยแต่ว่าขนาดของคุณมาเนี่ยคุณไม่ต้องมาขึ้นต้นแบบอะไรใหม่เลยใช่ไหม
ทำมือทำมือทำมือ ครับ อืม เหลื่อมๆนิดหน่อยก็จะอยู่
ก็จัดการให้ได้ไม่มีปัญหาไอ้ตรงนั้น
สม อันนี้ผมชอบ <laughs> เพราะว่า
อันนี้สามารถห้อยได้
ไม่อายใคร
เนี่ยเลี่ยมได้หมดอันนี้เป็นพระกิ่งของตอนที่พระอาจารย์อิฐครบรอบ 60แล้วสร้างให้คนร่วมทำบุญ
สวยครับ อื ม อ๋อ
เนี่ยครับแล้วก็ทำออกแบบกรอบให้ด้วย ข้างล่างก็มีสังมีพานเนี่ยนะครับเป็นมงคลที่อยู่ข้างล่างด้วย
สวย โอ้ลึกซึ้ง
มีเรื่องราวข้างก็เป็นนกยุงมีอะไรมีสตอรี่ผูก
ต้องดูใกล้ๆครับเนี่ยครับจะมีพญานาค
พญานาคแล้วก็มีหงส์
มีสัง
แล้วก็หงส์
มีหงส์โอ้ครบเลยครับ
ครับครบในกระบวนการของเทพเทวดาทั้งหมดนะครับในผมก็เอาหลักของอาจารย์มาที่ให้องค์ความรู้มาจากพนุว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับเรื่องพุทธศาสนาเราก็เอานำมาใช้
ครับ เพราะว่า หนึ่ง 6แปลว่ามีผลประโยชน์แปลว่า ทำอะไรแล้วเนี่ยเกิดมากเกิดผลในเรื่องการลงทุน
ครับ
อันนี้คือ ผมเรียกว่าเขาเรียกว่า ตัวเลขมงคลหรือว่าดวงดาวแห่งการมงคลมาประจบกันดีที่สุด แล้วก็ผมชอบอันนี้ครับเนี่ยครับนายช่าง
อ๋อ
ชอบจริงๆนายช่าง
อันนี้มันเป็นงานที่ผมว่าคนมีพระกิ่ง
คิดได้ไงไม่รู้ครับนายช่าง
แล้วเขาไม่อยากห้อยผมก็ทำฐานทำฉัตรทุกอย่างให้มันแมทกัน เพื่อให้คนเนี่ยมีพระกิ่งมีอะไรเนี่ยก็สามารถมาวางแล้วไว้บูชาได้อย่างเงี้ย
อืม ครับ เช่นเคยจริงๆแล้วเป็นสีนี้ก็ได้นะ
ก็ใช่อะจะเรียกมาห้อยอันนี้หมายว่าวางบูชา
ครับ ครับ
บางคนที่ไม่อยากพกไม่อยากอะไรเพราะพระกิ่งบางคนคิดว่าก็วางไว้บูชาแต่ถ้าเราไปวางเฉพาะพระกิ่งมันก็ดูเล็กมันมองไม่เห็นเนี่ยไอเนี่ย
อืม อืม เนาะ ไม่สมพระเกียรติ
ถูกต้องเนี่ยแล้วข้างล่างก็จะเป็นฐานของพญานาค
ครับ
ครุฑเห็นไหมที่
16ชั้นฟ้าที่
จะ
แล้วแต่ว่าพระปางนั้นจะเป็นปางอะไรด้วย
ใช่นะครับ
อันนี้ราคามาเท่าไหร่ในช่างบูชา
เนี่ย อันนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 พันบาท
6-7 แต่ว่าสวยจริง
ครับ
สวยเนาะดูให้ดูนิดนึงครับสวยมากๆอ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะอาจารย์ เป็นเนื้อสำริด
สวยครับ ขยับได้ด้วยนะอันนี้คือสมพระเกียรติถ้าเกิดคุณมีพระหรือว่าวัตถุมงคลหรือว่าต่อให้เป็น
อะไรก็ได้
แหวนเพชรนิลจินดา
ผมก็ให้คนมาวางแหวนก็ได้บางคนก็ได้
ถอดได้ครับ
ใช่
สวยจริงๆสวยจริงๆ
ตัวฉัตรอะไรพวกนี้ถอดออกได้หมดเป็นชิ้นได้หมด
เนี่ยครับ นายช่าง
งานครับ <laughs> ชาติเชิงช่าง
<laughs> ชาติเชิงช่างนายช่างครับ
ครับ
ก็คือประมาณนี้แหละอ้าวสุดท้ายแล้วครับ สายพราหมณ์ สายความเชื่อที่
โอ้ อันนี้ สั่งเนี่ยครับ
ใช่ สวยครับ
อันนี้เป็นรูปแบบดีไซน์เป็นพญานาคผูกใบโพ
ครับ
แล้ว
มาที่นี่ได้เลย
ว่าไอ้ concept ตรงนี้ที่เห็นเป็นโน้ตเพลงเนี่ยมันเกิดจากแรงบันดาลใจแล้วว่าเมื่อก่อน
อืม
ผมว่าไปทำธุรกิจอะไรอยู่ย่านถนนข้าวสารเนี่ยฝรั่งเขามาเห็นแล้วเขาเห็นเราเป่ามันมีเสียงแต่ตอนนี้
อืม อืม
ด้วยผมก็เป่าไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อนั่นแหละ
ไม่สบายอ่าฮะ
เขาก็ถามมาเป็นอะไรคราวนี้ผมก็เลยสื่อสารให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้รู้เป็นแนวคิดว่า
อืม
ก็ทำเป็นโน้ตดนตรีจริงๆมันก็คือเสียง
อืมอืม อืมอืม
ดนตรีชนิดหนึ่งที่เราเป่าแล้วเราขอพรกับองค์เทพเทวดาถูกป่ะเพราะว่าบางทีเราก็สวดมนต์ไม่เป็นเราไม่รู้แต่ก็เหมือนคนสมัยก่อนไปเคาะค้องร้องเป่าอะไรเงี้ยแล้วแต่
ใช่ครับ อืมอืม ใช่ครับ อืม ใช่ ยูฮูยูฮูอย่างนี้ครับฉันอยู่นี่
นั่นแหละ ถูกต้อง
ส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณก็เหมือนสื่อสารให้ว่าเราให้ความเคารพกับเทพเทวดาเราก็เป่า
ครับ สามารถที่จะดีไซน์ได้ด้วยนะใช่ไหมนายช่าง
ใช่เนี่ยจำเพาะผมก็ดีไซน์ให้เป็นจำเพาะออกมาเป็นรูปแบบ
อืม สามารถใส่เพชรนิลจินดาอะไรได้หมด
ได้เนี่ยหมดแล้วสุดท้ายเนี่ยผมในโน้ตเนี่ยอาจารย์จะเห็นเนี่ยจะมีตัวอักขระ
อืมครับครับ
<laughs> เนี่ยเราแต่อย่างก็คือให้เป็นมงคล
อืมผมชอบงานศิลปะแบบเนี้ยครับเพราะว่า
คือมันเป็นร่วมสมัยแต่เราไม่ทิ้งเรื่องความเชื่อของคนไปแต่เราต้องให้
ใช่ใช่ครับ อืม
คนต่างประเทศหรือคนที่
รับรู้
รุ่นใหม่รับรู้ว่าอ๋อเนี่ยมันคือความเชื่อของเราแล้วการจับเนี่ยผมก็ออกแบบคล้ายๆไกปืนไว้เนี่ยอาจารย์เวลาใส่
อืม ครับ อ
มันจะจับง่ายแล้วก็เป่าคราวนี้ผมเป่า
ืม ครับ
กำลังกล้ามเนื้อปากมันไม่มี
อืมอืมเข้าใจครับ
มันก็จะเป่าได้เงี้ย เป่า แล้วเราจับและอันนี้ใช้ได้2อย่างนะอาจารย์
อืม ครับ
เวลาอาจารย์เปิดออกมาอย่างเงี้ยครับเห็นไหม
อืมอืม
ก็คือสังเป่าแต่ถ้าปิดไปปุ๊บมันก็คือสังที่เอาไว้รดน้ำ
อืม อ๋อพุทธมณฑลอะไร
2 in 1 2 in 1
ต่างๆ อื ม
คือแนวความคิดของช่างก็ไม่อยากให้มันสูญเปล่าอยาก
ครับ อืมอืม
คือเพียงอันเดียวแต่เราใช้ประโยชน์ได้ทั้ง2อย่าง
อืม
มันก็จะมีประโยชน์เพราะเราปิดน้ำข้างหลังจะไม่ไหล
ครับ
ถูกไหมเราก็สามารถเป็นสังรถอะไรได้ใช่ไหมก็เป็นลักษณะรูปแบบของมัน
อืม ครับ อืม
ตามรูปแบบ
ก็วันนี้ก็
นะครับ
สุดท้ายแล้วกันเนาะเอาสุดท้ายผมชอบอันนี้ครับ <laughs> สายเครื่องรางสายของ
สายเครื่องรางมูเตลู
แหมเอาสักหน่อยหนึ่งถ้าเกิดเราไปเปิดสำนักตำหนักทรงเอาพูดกันตรงๆเถอะถ้าเกิดมาสายความเชื่อแล้วเนี่ย
มาสั่งได้เลย
อันเนี้ยเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอน เพราะว่า ถ้าเกิดใครชื่นชอบผมเชื่อว่าสิ่งเนี้ยครับจะเป็นอะไรที่ ป้องกันสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย แล้วก็ถ้าเกิดมีอยู่กับสำนักตำหนักทรงหรือว่าคุณศรัทธาใน พระศิวะและองค์พระพิฆเนศวรพ่อลูกอยู่ด้วยกัน ลบที่ไหนชนะที่นั่นความสำเร็จจะมาหาคุณเสมอผมชอบครับ ชอบแนวความคิดชอบความวิจิตร ในช่างมวลสารดีด้วยเนาะ
โอ้ดีดีฮะอันนี้มีผสมผสานก็มีทั้งสำริดและนวะเลย
อืม
ของผสมผสานกันตัวนี้จะเป็นสำริด
อืมอืมครับ
แล้วตรงช่วงหล่อบนเนี่ยจะเป็นนวะ
อ๋อ ก็สวยครับนายช่างเป็นแนวคิดก็นายช่าง
ครับครับผมก็มาให้เป็นอันนี้
<laughs> ยังไงก็เราก็มารู้จักร้านนายช่างแล้ววันนี้ผมก็ขอขอบคุณนายช่างและทุกท่านก่อนเนาะวันนี้ผม นายช่างจะพูดอะไรก่อนไหม
อ๋อไม่ก็คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรังสรรค์ผลงานก็คือผมอยากให้คนที่มีความศรัทธา
ฝาก อือฮึ ครับ
มาถ่ายทอดเหมือนอาจารย์อ่ะมาเล่า
ครับ ครับ
มันเป็นถ่ายทอดมันเป็นคำพูด
ครับ
ผมก็จะทำให้เกิดเป็นรูปเป็นนาม
อืม ครับ
เพราะบางอย่างผมก็คิดไม่ได้ถูกป่ะบางเรื่องผมก็ต้องพึ่งพาจากอาจารย์ว่าอาจารย์บอกอันนี้เรื่องอะไรมาก่อนที่อาจารย์มามันเรื่องของอาวุธที่เป็นตัวเลขอะไรอย่างที่อาจารย์มาให้เราก็ทำผมก็ได้องค์ความรู้จากอาจารย์เอามาต่อยอดนั้นคนที่มีองค์ความรู้หรือพวกนี้
ครับ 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 อืม ครับ ครับ มาแบ่งปัน
อยากได้งานเครื่องประดับหรืออะไร ที่อยากเป็นอะไรก็มาแบ่ง
มาแบ่งปันกันเนาะ ใช่ครับ
แล้วผมก็จะรังสรรค์ไอ้
อืม
จินตนาการของคุณคำพูดคุณสร้าง
ครับ ให้มันเกิด
เป็นงานขึ้นมา
วัตถุมงคล
ถูกต้องหรือว่าเป็นงานของพ่อคุณหรือว่างานที่สำหรับให้คนในโลกนี้ได้สัมผัสจับต้อง
สำหรับคุณ ใช่ครับ อืม
เพราะว่ารอจากผมบางทีผมก็คิดของผมอยู่ในแง่ตรงมุมหนึ่งเพราะผมเป็นแค่ช่าง
ครับ ครับ
ในเรื่องของศาสตร์เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็ต้องเอาคนที่เขามีความรู้แล้วมาผสมผสานกัน
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างงานให้อย่างเงี้ยผมบอกแล้วงานศิลปะมันเกิดจากผมคนเดียวไม่ได้
เนาะ
ผมก็ฝากไว้เรื่องเนี้ย
เนาะ
ก็ไม่ต้องเกรงใจกันนะมีอะไรก็มา
เนาะ <laughs> มาคุยกัน
add ไลน์มาอะไรก็คุยทักทายกันมาว่างก็สะดวกโทรมาไม่รับก็
ได้ครับ
add ไลน์ทิ้งไว้
เนาะ
ให้ไลน์ทิ้งไว้ได้
ที่ร้านอู่ทองนะครับถนนอะไรครับนายช่างแถวนี้เรียกอะไร
ครับผมได้ ตอนนี้มาวันนี้ผมมาอยู่เนี่ยย่านบางกรวยถนนเทิดพระเกียรติ
บางกรวย อืม
ครับยิ่งเข้ามาถนนเทิดพระเกียรติ
เบอร์โทรสักนิดนึงนายช่าง
เบอร์โทรก็ 1599
เนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บนายช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ